ราช นี้มีนะครับ ลำดับที่สองเด็กชายธนวิทย์ฝีปากเพราะ ลำดับที่สามเด็กชายภวัตตันกาบ ลำดับที่สี่เด็กชายธนพัฒน์ธนขว้าง จับกับลูกจับ ลำดับที่ห้า ลำดับที่หก ลำดับที่สิบเด็ก ลำดับที่สิบเอ็ดเด็กหญิงกิ่งการดามณีรัตน์ ลำดับที่สิบสองเด็กหญิงขวัญมีนากีรติธนาวัฒน์ ลำดับที่สิบสามเด็กหญิงกวินธิดาศรีคำ และลำดับที่สิบสี่เด็กหญิงสุนิสาศรีวัน ขอเสียงปรบมือให้กับนักเรียนนะครับที่สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนชุมชนบ้านทุ่ง